สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็โอ้เอาพี่ขุน รู้แล้วพี่ขุนรู้แล้วค่ะ ส่งเสียงร้องแบบนี้รู้แล้ว รู้แล้วว่าเราจะออกไปแล้ว ทำแบบโยกหัวยุบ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  พ่อจะไปแล้วเด้อ ดูค่ะ พ่อครับ ดูทำพ่อจะไปแล้วพี่คุณพ่อจะไปแล้ว พ่อจะออกไปแล้ว พ่อจะไปแล้วเด้อ นู่น รถถอยไปแล้วนู่น ดูค่ะ เอา ทั้งพี่ทั้งน้อง ดูพี่คุณ พี่คุณนี่เป็นเอามากเลยค่ะ เอา ไปแล้วเด้อ พ่อไปแล้ว ฮะ ดูค่ะ อ่ะนิ่งค่ะ โอ้ย ดูค่ะดู พ่อขึ้นไปแล้ว พ่อ พี่ขุนจะเป็นอะไรน้องก็ยังอยู่นี่ ฮะ สงสัยเอ๊ะ ดูค่ะ เหมือนจะเริ่มนิ่งนะคะเหมือนจะเริ่มรู้ว่าเอ้าน้องก็ยังไม่ได้ไป นี่นะคะน้องขุนทองก็อยู่ตรงนี้นะคะ น้องก็อยู่ใกล้ๆน้องเขาก็ไม่ได้เป็นอะไร เป็นอยู่แต่ตัวเอง งานวัดโยนกล้วยให้ โอ้ ใจเย็นพี่ขุนใจเย็น คุณนี่แปลกมากเลยนะคะ ไปเขาจะพาน้องไปแล้ว นู่นนะคะเดี๋ยวจะพาขุนทองไปก่อนนะคะ ขุนทองเดินไป รอบนรถ เดี๋ยวควานวัดก็จะตอกหลักน้องขุนทองออกนะคะ นี่นะคะ <laughs> พ่อมาแล้ว ดูพี่ขุน ทำอะไรแบบนั้น พี่ขุนทำอะไร โอ้ดึงเอากล้วย <laughs> มาดูตอนที่ควานรักเข้าหาพี่ขุนนะคะ มาแล้วค่ะ เดินมาแล้ว เตรียมอุปกรณ์ <laughs> มัดเอวอะค่ะมัดมีด ใส่เอวไว้ควานช้างต้องพร้อม มีตะขอแล้วก็กล้วยนะคะ มีตะขอกับกล้วยนะคะเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจพี่ขุนนะคะ
โซ่ไม่ถึง โซ่คล่อง
ดูค่ะ โยนออกนะคะให้เขาเดินเก็บนะคะ
ถอยถอย ถอยมาถอยมาถอยมาถอย ถอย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 เอา ถอยมาถอย ถอย ถอยหน้าถอย ถอยเฮานิ่งเฮา นิ่ง นิ่ง
นิ่งนิ่งพ่อบอกให้นิ่ง
ถอย
ดันหน้าอย่างเดียวเลยค่ะ
เอา นิ่งมา มาถอย มาถอย ถอยมาคุณมาถอยมา เอา ถอย
ยังแก้โซ่ไม่ได้นะคะพันกันไปหมดเลยค่ะ
ถอยถอย
พี่ขุน
ถอย ถอยมา ถอยมา มามามาเอา นิ่ง เอา ไป เอาไป เอา หมอนี่ นิ่งนิ่ง เอา เอาเบียนไป ไปเบียนไป
แล้วหันหน้าไปหาพ่อทำไมล่ะหันออกนี่พี่ขุนนี่
มามามา เบียนเอานิ่ง มามา เอาดิ เอาดิ เอามา เนี่ย เอาเด็กเอา
โซ่น่ะพันกันไปหมด ดึงออกได้ไหมนั่น
เอาเด็กนายนาย นี่
ตะขอหล่นแล้วตะขอหล่นจากหูแล้ว
นิ่ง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 เอา
จะไปอย่างเดียวนั่นน่ะ
เอาเอาเอา เอาไป ไป
ต้องให้เขาเดินมันจะออกเองไหมน่ะ
เอา
ออกมาได้แล้วนะคะตะขอหล่นนะควานรัก
นิ่ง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  เอาแห้งครับ
คึกมากเลยก่อนจะขับรถออกไปยกหัวสั่นสั่นสั่นคอนคอนอ่ะพี่ขุนอ่ะ
ลง ลง
ลง
ลง ลง รับ รับ
ให้นอนลงนะคะ
รับ
ดูเลยทำ
เอา
หมานั่น
เอา เอาดิ
โอ้ดูตัวสั่นแม่
เอา
ก้นสั่นเลยค่ะ
นี่
ตุ๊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 
นี่
ดูทำดูทำ ก็นอนอยู่เฉยๆไม่ได้หรอคะพี่คุณให้พ่อปัดดินออกก่อน
นี่อุ้ย
โอ้ยเนาะ
นิ่งนิ่งนิ่ง เอา เอา
อืมอืมอืม
เอา
อืมดูดูดู
เอา ได้
อืมอืม โอ้ลุกได้ไหมนั่น
เอา นิ่งเข้า เอานิ่งเข้า
ลุกมาแล้วค่ะ
เอา นิ่ง เอา นิ่งนิ่งนิ่ง
อืม
เอา